วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะเราพบปะกันเป็นประจำช่วง สองทุ่มถึงสามทุ่มทุกๆวันนะครับ ยังไม่ได้มีวันหยุดมีหยุดช่วงปีใหม่ไปสองวันครับนะ และยังช่วงเช้าก็มา รับอาหารสมองตอนเช้าทุกๆเช้าครับนะครับ ครับคน เก้าสิบเก้า เปอร์เซ็นต์ ในโลกนี้นะครับ พลาดโอกาสอย่างยิ่งใหญ่ตอนที่บิตคอยน์แล้วก็อีธีเรียมแล้วก็อีกหลายๆเหรียญรวมทั้งบิตครับด้วยนะ นะช่วงที่มันต้นๆเนี่ย นะก็ไม่มี ท่านใดหรือคนไหนที่กอบโกยหรือว่าซื้อไว้ เป็นล่ำเป็นสันหรือซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรแบบ ห้าปีสิบปีแล้วรวยแบบ เขาเรียกว่าโคตรละรวยนะครับนะทุกคนสูญเสียโอกาสอย่างยิ่งใหญ่ คล้ายๆกับเมื่ออดีตที่ เราเคยใช้แสงจันทร์ นะครับเป็นการส่องแสงตอนกลางคืนหรือว่า ใช้แสงเทียนนะครับในการ ใช้ความสว่างกลางคืนมาเป็นพันๆปี พอมีมนุษย์คนหนึ่งชื่อโทมัสเอดิสันเนี่ยนะครับ ได้มีโอกาสที่พยายามผลิตหลอดไฟขึ้นมา ก็มีคนบนโลกนี่นะครับยังอยู่ณปัจจุบันนะครับคนบนโลกเนี่ย แยกกันอยู่ทั้งหมดสามกลุ่มด้วยกันครับพี่น้องครับ นะกลุ่มที่หนึ่ง โอ้โหเป็นกลุ่มที่ เยาะเย้ยถากถางแล้วก็ท้าทายบอกเฮ้ยนี่มันคนบ้าบอก จะใช้ได้ที่ไหนเราใช้แสงเทียนมากันเป็นพันๆปีมึงจะทำอะไรเนี่ยติดๆดับๆเนี่ย ก็คือ ไม่เห็นด้วยแล้วก็ยัง พยายาม ให้ร้ายแล้วก็กีดกันนะครับ กลุ่มที่สองครับเป็นกลุ่มที่ คือดูแล้วก็เฉยๆไม่ได้สนใจอะไรมัน จะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมันทำอะไรก็ไม่รู้ติดๆดับๆก็ปล่อยมันเราคือไม่ได้สนใจ นะครับก็ ไม่ได้ให้ร้ายหรือก็ ไม่ได้ร่วมด้วยครับอยู่เฉยๆครับ แต่กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มเล็กๆครับอู้เห็น คนนี้มีความพยายามสูง เขาทำไฟมันติดติดดับดับเนี่ย เกิดคำสว่างได้จริงๆนะจะเอาไปใช้ที่บ้านฉันบ้างมีอะไรให้ฉันช่วยไหมเสนอตัวครับ นะครับแล้วก็ร่วมมือร่วมใจ ช่วยทำครับ ในที่สุดแล้วก็ สามารถ โทมัสเอดิสันก็สามารถสร้างหลอดไฟสำเร็จครับพี่น้องครับ แล้วก็เอามาถูกใช้มากมาย ทั่วโลกณปัจจุบัน ถามว่ากลุ่มไหนครับ สามกลุ่ม ใช้มากที่สุด ไอ้กลุ่มที่มาดูถูกเขาเนี่ยแหละครับ กลุ่มที่ให้ร้ายเขาเนี่ยนะครับเพราะว่า กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีว่านึกว่าตัวเองเป็นปัญญาชนไงครับ แล้วก็มอง คนอื่นด้อยกว่า ผมก็เลยมองว่าเป็นการที่ว่ามีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดไง แต่พอเขาทำเสร็จแล้วก็ไปเอามาเพราะตัวเองมีเงินเยอะกว่าไปซื้อมาไปใช้เยอะกว่าเขาหมดครับ ฉะนั้นวันนี้เรา ฟังเรื่องราวจากท่านอาจารย์ปีเตอร์พูดมาทั้งหมดนี้ นั่นก็คือเป็นแนวทาง เป็นช่องทาง ที่จะสามารถ ทำเงินหรือว่าสร้างงานสร้างโอกาสนะครับไม่ว่าจะเป็นการครอบครองเหรียญก็ดีนะครับหรือจะเป็นการ Active Income ออกแรงสักนิดหนึ่งเนื่องจากว่าเรามีน้อย นะครับมีร้อยดอล หรือว่าร้อยเหรียญเปลี่ยนชีวิต action นิดหนึ่งครับนะครับ แนะนำเพื่อนให้ข้อมูลเพียงพอ นะครับพอเขารู้ว่าโอ้นี่เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาตัดสินใจเขาเดินจ้าไม่มีเกียร์ถอย กัดไม่ปล่อยสู้ไม่ถอยแบบผมเลยครับแบบท่านอาจารย์ปีเตอร์ปูพรมเดินเลยครับพี่น้องครับ ไม่สนใจหน้าอินหน้าผมสู้ไม่ถอยกัดไม่ปล่อยความรวยมันอยู่ตรงไหนเดินไปหามันตรงนั้นครับ ไม่ใช่ว่านอนแช่อยู่เพื่อที่จะตัวเองสำเร็จหมดเวลาหมดโอกาสนะครับปิดประตูเลยครับนะ วันนี้เหมือนกันครับพี่น้องทุกท่าน จอจานกับนอนหนูตีหน้าผากไว้เนี่ยเดินมาเจอเนี่ยถ้าไม่เอาออกวันนี้ครับคุณจนจนตายตลอดชีวิตเลย ผมสลัดออกมาตั้งแต่ตอนที่ผม รู้แล้วว่า ผมทำงานประจำผมไม่มีทางรวยหรอกครับ วันนี้ผมออกมาเนี่ย ผมบอกตัวเองเสมอครับว่าผมรวยแล้วหลังจากที่ผมออกจากงานประจำมา จากวันนั้นผมจ้องตาตัวเองนะครับในกระจก ผมบอกตัวเองทุกเช้าทุกเย็นครับว่าผมน่ะเนี่ยหน้าตาแบบเนี้ยคือมันคนรวยคนรวยคนรวย รวยอย่างเดียวครับ บอกทุกวัน วันไหนทำไปแล้วมัน เจออุปสรรคเจออะไรครับ ไม่ต้องกลัวครับเข้าไปในรถปิดประตูปั้งกรีดร้องแรงๆครับสลัดคราบพวกนี้ออกให้หมดเดินหน้าต่อครับพี่น้องครับ ไม่ต้องสนใจวันหนึ่งเร็วๆนี้นะครับ ใกล้ๆนี้แหละ แล้วทุกอย่างมันจะกระจ่างว่าโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทุ่มเทลงไป ตั้งใจทำลงไปวันนี้ ความสำเร็จเวลามันสำเร็จแล้วมันเสร็จไปทุกอย่างคือสำเร็จแล้วก็เสร็จไปในครั้งเดียวเลยครับพี่น้อง วันนี้ความสำเร็จที่ผมสร้างขึ้นมาด้วยมือผมเอง อาณาจักรต่างๆที่ผม ทำเพื่อ ทิ้งไว้ให้ลูกหลานเนี่ย มันก็ยังอยู่ยังคงอยู่และอยู่ตลอดไป ฉะนั้นวันนี้เราจะเสียอะไรเล่าพี่น้องครับ เวลานี้เป็นเวลาแห่งการที่ เราจะลุกขึ้นมา ใช้ระยะเวลาอันสั้นนี้นะครับ รีบทำรีบลงมือครับนะ ขอให้ทุกท่าน เชื่อใจและเชื่อมั่นนะครับในทีมงานที่เรากำลัง วางแผน มีแบบมีแผนเป็นพิมพ์เขียวที่วางไว้ให้ความสำเร็จเกิดบังเกิดขึ้นกับ ทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมชายคาเดียวกันนี้ ฉะนั้นหนทางสู่ความสำเร็จพี่น้องครับรอคนใจเด็ดแบบทุกท่านเนี่ยแหละครับมาทำการใหญ่ ร่วมไม้ร่วมมือกันครับจับมือกันอย่างแน่นแล้วเดินไปพร้อมกัน ผมเอาคอการันตีเลยว่าสำเร็จทุกคนครับขอบคุณครับพี่น้องครับ
ครับขอบคุณท่านนายพลครับเห็นพลังหรือยังครับ รอคนใจเด็ด มาสร้างความสำเร็จด้วยกันนะครับ ทุกท่านครับ ถ้านึกถึงท่านนายพล ก็ต้องมี เงาของอาจารย์ปีเตอร์ เป็นเพื่อนเป็นคู่บารมีของท่าน แล้วถ้าถ้าคิดถึงอาจารย์ปีเตอร์ ก็ต้องนึกถึงอาจารย์ต้นนะครับเพราะฉะนั้น อาจารย์ต้นครับ ช่วย สรุปบทความแล้วก็ปิดห้อง เชิญครับอาจารย์ต้นครับ
ขอบคุณครับ เอ็ม ซี สุดหล่อของพวกเรานะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับพี่น้องชาวอูตอนที่น่ารักทุกท่านครับ กับตำแหน่งที่เราได้มานะครับตอนนี้ เราติดว่าที่มหาเศรษฐีก่อนนะครับ เราค่อยเป็นเศรษฐีกันนะครับ ช้าเร็วนะครับภายในปีนี้นะครับคำว่าว่าที่จะหายไปจะกลายเป็นเศรษฐีแล้วก็อภิมหาเศรษฐีนะครับนั่นขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เองนะครับได้ยิ่งได้ฟังเรื่องราวของอูตอนนะครับเป็นเหรียญ layer แรกนะครับ layer ที่หนึ่ง นะครับเหมือนกับบิตคอยน์เมื่อจุดเริ่มต้นเหมือนกับ Ethereum Ethereum เมื่อจุดเริ่มต้นนะครับมันทำให้ยิ่งฟังเรายิ่งรู้สึกตื่นเต้นมาก ครั้งก่อนอย่างที่อาจารย์ปีเตอร์พูดได้ชัดเจนมากเลยครับว่าเราไม่สามารถเดินทางไปญี่ปุ่นแล้วก็จับมือกับโดเรมอน ย้อนหลังกลับไปเมื่อจุดเริ่มต้นได้นะครับแต่วันนี้โชคดีครับ เมื่อประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยเสมอๆนะครับโดเรมอนตัวนั้นนะครับ กลับกลายมาเป็น นายพลคนขอนแก่น นะครับซึ่งนำพาเหรียญอูตอนนี้มาจากอภิชาติเพื่อนนะครับ ที่มีโอกาสได้ทำงานร่วมกันเมื่อสิบปีก่อนนะครับเราได้บอกกันว่าถ้าเกิดมีเรื่องราวของเหรียญที่ดีๆเหรียญต้นน้ำ ไม่ทำร้ายใครไม่เอาเปรียบใครนะครับและเหรียญมีอนาคตให้มาบอกกันอย่างโดยด่วนนะครับ เวลาผ่านไปสิบปีครับทุกคนทุกท่านอย่างที่เขาบอกนะครับตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆเขาบอกว่าทุกๆสิบปีจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาใน <coughs> ชีวิตของเราเสมอๆไม่ว่าจะเข้ามาในช่วงแรกช่วงกลางหรือช่วง ปลายเราจะมาเจอมันช่วงไหนสุดท้ายท้ายสุดเราห้ามมันไม่ได้ครับมันต้องมา แต่โชคดีครับ เรามาอยู่ร่วมกันนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่เหตุบังเอิญบางคนบาดเจ็บนะครับ บางคนนะครับถึงขั้นกับจะเลิกกับอาชีพนี้ไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเครือข่ายนะครับซิงเกิลหรือสายเทรดหรือสายคริปโตเคอเรนซีก็ดี ซื้อทุกทีติดดอยทุกทีซื้อทุกทีติดดอยทุกทีนะครับเก็งกำไรตัวไหนก็พลาดไปหมดแต่เราก็ยังไม่ออกนอกเส้นทาง นั่นแปลความว่าสิ่งที่ล้มเหลวตัวนั้นนะครับมันก็เรียกว่าหินรองก้าวสู่ความสำเร็จ วันนี้ครับโดโดราเอมอนนะครับมาในคาบในพลคนขอนแก่น นำเหรียญที่ชื่อว่า ULX หรืออูตอนตรงจุดนี้นะครับมากลับให้พี่น้องนะครับ ชาวไทยทุกคนได้มาพบกับเหรียญที่มี เขาเรียกอะไรอนาคตดีเหรียญหนึ่งชื่อว่าอูตอน มาใน layer ที่หนึ่ง เป็นเหรียญต้นน้ำโดยแท้จริงนะครับสามารถครอบครองได้ด้วยเงินนิดเดียวอย่างที่อาจารย์ปีเตอร์บอกครับว่า นะครับเมื่อมันเกิดขึ้นเนี้ยนะครับบุคคลที่ถูกกล่าวอ้างถึงเมื่อไหร่ครับ เมื่อตอนนั้นเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งเขาซื้อไว้คนละสามหมื่นเหรียญโอ้สามหมื่นบาทไทยสามหมื่นบาทไทยนี่ หลายคนรับเป็นร้อยล้าน นะครับนั่นเพียงแค่ว่าเขาหยิบฉวยเอาโอกาสช่วงแรกอย่างที่อาจารย์ปีเตอร์บอกครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในจุดเริ่มต้นทุกคนประสบความสำเร็จ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความรู้ความสามารถมาเติมเต็ม อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือหัวใจนักสู้วันนี้ผมเชื่อแน่นอนว่าคนที่อยู่ในห้องนี้ อดีตนะครับอาจจะไม่ได้อยู่ใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะอยู่ใน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในวันนี้ครับหัวใจนักสู้มันนำพาให้พวกเรามาอยู่ในจังหวะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ความรู้ความสามารถอาจารย์บอกว่าไม่เป็นไรมันเรียนทันกันได้เข้าฟังทุกวันเข้าฟังทุกวันเพราะตั้งแต่ผมฟังนะตั้งแต่วันแรกที่ท่านได้เปิดโอกาสให้จนถึงวันนี้ พูดไม่เคยผิดเพี้ยนแม้แต่คำเดียว นั่นแปลว่าพูดเรื่องราวเดิมๆซ้ำๆทำเรื่องเดิมซ้ำๆแต่ทำให้ผู้พูดเข้าใจในเนื้อหามากขึ้น ทำให้ผู้ฟังเข้าใจเนื้อหามากขึ้น แปลความว่าอะไรครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ท่านบอกนะครับไม่ช้าหรือเร็วนะครับอ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้แต่ฟังทุกวันทุกวันทุกวันเราจะเข้าใจมันเอง แล้วถ้าเกิดอ่านออกเขียนหนังสือได้ทำความเข้าใจเก่งนะครับเราก็จะเข้าใจได้มากกว่าอื่นเราก็จะได้ไปไกลมากกว่าคนอื่น วันนี้บุคคลสองคนที่ผมขออนุญาตยกตัวอย่างก็คือพี่สิโตของเราแล้วก็พี่ตุ้ยนะครับเห็นแล้วเป็นแรงบันดาลใจของผมเลยครับว่าเฮ้ย อายุขนาดนี้นะครับก่อนมาเจอท่านแชร์วันนั้นให้ฟังนะครับ ท่านเป็นกบเอาไม่ใช่เป็นคางคกนะครับ ที่สำคัญเป็นคางคกไม่พอเป็นคางคกที่ป่วยด้วยในขณะที่เจออุตอนก่อนหน้านี้นะครับท่านคนบอกว่าทั้งตัวบวมทั้งตัวอะไรนะครับจะตายแหละไม่ตายแหละเอาไปไว้ที่วัดแล้ว แต่ด้วยเดชบุญครับเขาเรียกว่าอานิสงส์เนาะ อันนั้นคือเป็นผลกรรม พอมาเจอเหรียญอูตอนครับท่านบอกว่านะครับเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายนี่ใจสั่งมามันบอกให้ตื่นมันบอกให้ลุกโอกาสดีของชีวิตมาแล้วก่อนหน้านั้นที่มันป่วยเพราะหนึ่งค่าใช้จ่ายอยู่ไหนรายได้อยู่ที่ไหนมันมีแต่ค่าใช้จ่ายเป็นภาระให้ตัวเองเป็นภาระลูกหลานไม่สามารถนำพาจิตใจตัวเองสู่ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ วันนี้ครับ อูตอนมันเป็นโอกาสมันเหมือนน้ำผึ้งหยดหยดหนึ่งที่เอามาชโลมจิตใจท่านแล้วท่านให้มองเห็นโอกาสเชื่อไหมครับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผู้ชายสองคนนี้ยังไม่เคยหยุดเดินตามท่านนายพลเลย แปลความว่าอะไรครับแปลความว่าเขาเห็นแล้วเขาเชื่อมั่น ถึงเขาใจมากเขาแต่เขาเชื่อมั่นอย่างก็คือว่าเขาเชื่อมั่นคนที่นำพามาก็คือนายพลคนขอนแก่น ผู้ชายคนนี้ครับเขาเรียกอะไร จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง นะครับ คนอื่นมองเห็นเป็นขยะแต่ท่านมองเห็นเป็นเงินเป็นทอง นะครับประมูลขยะมาได้ นะครับเอามาจากเศษขยะเอามากลายเป็นเงิน มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย ด้วยการนำทีมด้วยวิสัยทัศน์ไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดใครได้มีโอกาสได้ฟังเรื่องราวของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของค่ายมวยเองซึ่งก็ยังเป็นอยู่ เป็นเจ้าของนะครับ กีฬาฟุตบอลก็เป็นมาเรียบร้อยแล้วสามารถนำพาองค์กรบุคคลที่ไม่มีความใฝ่ฝันสามารถกระชากเอาความเขาเรียกความตื่นเต้นหรือศักยภาพในตัวของคนนั้นออกมาได้ ต้องใช้วิชาค่อนข้างเยอะในการปลุกพลัง ทุกคนทุกท่านครับ ถ้ามีคำถามว่าวันนี้ ธุรกิจเครือข่ายดีไหม step step ดีไหมทุกอย่างดีไหมเราผ่านมาหมดแล้วถามว่าดีไหมครับดีครับ แต่ทุกวันนี้โยโลกมันเปลี่ยนไปถ้าเกิดจะเปรียบเทียบนะครับก็เปรียบเสมือนว่า เมื่อก่อนนะครับเราเจอเครื่องบินลำหนึ่งนะครับเป็นเครื่องบินเก่า แน่นอนเราอยู่ในธุรกิจเครือข่ายนี้มาพอๆกับเครื่องลำนี้ หลายคน สี่สิบสามสิบ ปีพอๆกับธุรกิจเครือข่ายเข้ามารุ่นแรกจนณปัจจุบันยังทำอยู่แปลความว่าชั่วโมงการบินในธุรกิจเครือข่ายเอ่ยแผนไหนมาเรารู้จัก แปลความว่าเครื่องบินเก่า คนขับก็เก่าแล้วก็เก่าด้วย ประเด็นก็คือว่ามันจะนำพาของเราสู่ความสำเร็จได้ ได้ไหมครับได้แต่ ระยะเวลาก็จะช้าหน่อยเพราะเครื่องมันเก่า แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้นวัตกรรมทุกอย่างมันเปลี่ยนไปโลกแล้วเป็นโลกเสมือนจริงเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เมตาเวิร์สนะครับมันเข้ามามีบทบาทของพวกเราเมื่อก่อนนะครับถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ดูอวตารนะครับ ไม่เคยมีใครคิดว่ามันจะมีโลกเสมือนจริงแบบนี้ มันมาเแทรกซึมเข้ามาในเกมแต่ตอนนี้ครับมันเข้ามาสู่ในชีวิตประจำวันแล้วก็คือในเรื่องของโลกเสมือนจริง ตรงจุดนี้นะครับก็เรียกว่าเครื่องบินใหม่แต่ถ้าเกิดเรายังไม่เข้าใจนะครับ ถ้าเกิดเครื่องบินลำนี้ไปอยู่กับคนที่นำพาเข้ามาซึ่งไม่มีความรู้ประสบการณ์ตรงนี้มันก็ไม่แตกต่างก็คือเครื่องดีเครื่องยนต์ดีทุกอย่างดีแต่กัปตันใหม่ คำถามก็คือว่า กัปตันคนนี้จะพาเราสู่ความสำเร็จได้หรือไม่เช่นเดียวกันครับใจคนไม่พอกระแรงมันก็ไปไม่ได้ แต่ทุกคนทุกท่านครับวันนี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่แมทชิ่งกันพอดีมากๆเลยลงตัวกันยินหยางพอดีมากๆเลย กับนวัตกรรมใหม่นะครับบล็อกเชนใหม่เหรียญใหม่ ทุกอย่างพัฒนาขึ้นมาจากทีมพัฒนาที่เข้าใจเรื่องเหรียญถ้าเป็นทีมพัฒนาเพิ่งจบมาใหม่นี้มันก็จะยังสงสัยยังสงสัยแต่เป็นทีมพัฒนาที่มาจากเหรียญที่ ทุกคนยอมรับแล้วก็คืออีธีเรียม เขาพัฒนาจนจุดนั้นประสบความสำเร็จแล้วย้ายมาพัฒนาของอูตอนเชื่อได้เกินว่าไม่มีใครพัฒนาลงมีแต่จะพัฒนาขึ้น มันจึงจะสามารถทำพาพวกเราสู่ความสำเร็จได้ในระยะเวลาสั้น โดยภายใต้กัปตันที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ในโลกของคริปโต ในโลกของการนำพา เห็นไหมครับ เครื่องเก่า คนขับเก่า ไปได้แต่ถึงช้า เครื่องใหม่ คนขับใหม่ ไม่แน่ใจว่าจะไปถึงหรือเปล่าเพราะไม่มีประสบการณ์ในการขับ แต่วันนี้ครับเราเจอเครื่องมือทำเงินที่ทรงคุณภาพกับผู้นำที่ทรงคุณค่า แปลความว่าอะไรครับเราจะไม่ใช้แค่เราจะใช้ถ้าเกิดใครดูอัพโหลดมันจะเขาเรียกว่าวาร์ปไปเลย ความสำเร็จที่ตั้งเป้าไว้นะครับถ้าใครได้มีโอกาสได้ฟัง โอ พี พี เต็มๆนะครับ ไทม์ไลน์ของเหรียญอูตอนของเราเราเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าปีนี้เท่าไหร่สองปีเท่าไหร่สามปีเท่าไหร่นะครับนั่นคือ ถ้าเป็นไปตามธรรมชาติมีคนเชื่อนิดเดียวมันจะเป็นตามนั้นแต่ปัจจุบันนี้นะครับอย่าลืมนะครับว่าเปิดมาตั้งแต่มิถุนาแล้วคนรับไปสามสิบกว่าล้าน มีแล้ว คนขึ้นตำแหน่งสูง upline ของท่านในพลนี้ก็รับไปให้เห็นแล้วนะครับแปลความว่าอะไรครับมันมีคนทำได้ ล่วงหน้าไปก่อนเราแล้วแต่วันนี้ท่านนายพลเห็นอะไรครับจึงกล้าประกาศว่า ประเทศไทยจะเป็นเมืองหลวงของเหรียญอูตอน คนไทยถ้าเกิดทำอะไรแล้วไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยครับผมมองว่าตรงนี้แหละครับที่จะทำให้พวกเราขับเคลื่อนไปได้เร็วเพราะหนึ่ง อุปกรณ์การทำเงินนะครับสุดยอดสองคนนำพาสุดยอดท่านจับอะไรก็ประสบความสำเร็จนั่นแปลความว่าผมก็เลยไม่สงสัยในการที่ทำเลยนะครับยังไม่ต้องรู้ทุกเรื่องครับ ผมเองก็ยังไม่รู้ทุกเรื่อง ยังไม่เข้าใจทุกเรื่องแต่ผมเชื่ออยู่อย่างเดียวครับว่าอาจารย์ปีเตอร์เป็นคนที่ แนะนำผม ตลอดเส้นทางท่านมีแต่ประสบความสำเร็จมาก น้อยมากน้อยขึ้นชื่อว่าประสบความสำเร็จทุกเรื่องในสิ่งที่ทำ นั่นแปลความว่าเชี่ยวและชาญตรงจุดนี้ ผมเชื่อคนนำพาครับ ว่าวันนี้ท่านต้องเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างจึงวางทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมาทำอูตอน นะครับเห็นท่านนายพลมีธุรกิจต่างๆมากมายยังทำอยู่แล้ว ภูตะลึงก็กำลังจะประสบความสำเร็จต่อต่อยอดไปท่านตัดสินใจวางไว้ ให้ภรรยาดูแลแทนกับ ทีมงานดูแลแทนตัวท่านเองมาวิ่งอูตอนแบบเต็มกำลังแปลความว่าอะไรครับถ้าเกิดคนที่มีงานดีอยู่แล้วรายได้ดีอยู่แล้วธุรกิจกำลังพุ่งด้วยไม่ใช่กำลังร่วง กำลังพุ่งอยู่แล้ว ตัดสินใจวางทุกอย่างลงไว้แล้วมาวิ่งอูตอน นั่นแปลความว่าท่านต้องเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง ท่านบอกอาจารย์ปีเตอร์ว่าอะไรครับ ร้อยล้านที่ท่านเคยทำได้เอาวางไว้ในลิ้นชักก่อนแล้วเอามาพันล้านที่นี่ นั่นคือประโยคหนึ่งที่ท่านคุยกับท่านอาจารย์ปีเตอร์แต่ผมเผอิญได้ยินนะครับเลยผมว่าถ้าเกิดสองท่านนี้จับมือกันนะครับแน่นอนครับ วงการบ้านเราไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายสายอินเวสทุกอย่างถนนทุกสายต่อจากนี้ไปอย่างช้าสุด หลังเดือนมีนาคมนะครับมันจะหลั่งไหลเข้ามาแบบมหาศาลมากๆเลย แต่นั่นแหละครับว่าวันนี้พวกเราอยู่ก่อนเดือนมีนาคม วันนี้เป็นวันเกิดครบสองเดือน ที่อูตอนนะครับภายใต้การนำของท่านนายพลแล้วก็อาจารย์ปีเตอร์นำเข้ามาสู่ น่านฟ้าเมืองไทยแปลความว่าเรารู้จักพร้อมๆกันครับอยู่ในเจ็ดสิบคนแรกที่จะประสบอยู่ใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะประสบความสำเร็จ มันจึงไม่แปลกใจครับว่าวันนี้ท่านกล้าประกาศ นะครับว่าเราจะเป็นเมืองหลวงของอูตอน ท่านไม่ทำ ท่านไม่ศึกษาไม่เป็นไรครับ ท่านนายพลบอกว่าไม่เป็นไรไม่ทำไม่เป็นไรนะครับสักวันหนึ่งท่านรู้ท่านก็จะมีภูมิในการเลือกเล่น ถึงท่านไม่ทำอูตอนก็เดินหน้าครับ วันนี้ท่านจึงปูพรมทั่วประเทศนะครับ ผมวางรถแบบไว้ว่าท่านไปไหนไม่รู้ผมไปด้วย ท่านไปไหนไม่รู้ผมไปด้วยจะไปทุกที่นะครับที่รถแมพวางไว้ นะครับเพราะเชื่อเหลือเกินครับว่านะครับแค่เกาะกระแส เราก็สามารถประสบความสำเร็จแล้ว เหมือนอย่างพี่ตุ้ยเคยฝากไว้ว่านะครับว่าวันนี้ท่านเป็นคางคกที่ป่วย แต่ท่านมีทีมงานที่ไม่ป่วยที่เป็นเสือเป็นสิงห์ที่หิวกระหายของความสำเร็จ นะครับคนเหล่านี้วิ่งยังกับม้าลำปางท่านทำแค่นะครับ คาบที่หางเสือเหล่านั้นเชื่อเหลือเกินว่ามันจะทะยานเข้าสู่เส้นชัยพร้อมกัน นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับในการพบปะกันทุกเช้าทุกเย็นแล้วก็ตามรถรถแมพ นะครับที่เราวางไว้พรุ่งนี้เจอกันที่ สระแก้ว นะครับแล้ววันต่อไปก็เจอกันที่ร้อยเอ็ดและโคราชตามลำดับหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าถ้าท่านไม่ไปแนะนำคนที่ท่านรู้จักเข้าไปแล้วทีมงานของพวกเราจะดูแลให้ทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี คิดเงินหมื่นก็ได้เงินหมื่นคิดเงินแสนก็ให้เดือนแสน อาจารย์ปีเตอร์ นะครับบอกว่าอย่าไปคบพี่น้อง ตระกูลรอ คือไอ้เจ้าลังกับเจ้าเล อย่าลังเลครับให้พวกเราทุกคนนะครับไปสมคบคิดแล้วก็ติดตาม ตระกูลทอ ทอทอทอทำทันทีแล้วทุกท่านจะประสบความสำเร็จสำหรับวันนี้ขออนุญาตปิดประชุมครับขอบคุณและสวัสดีครับ